สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BABA BANK กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่จะพาทุกคนมาอัปเดตราคานกกันนะครับ ที่จตุจักรเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนยังไงก็อย่าลืมรอติดตามชมนะครับ นะครับก็วันนี้เรามาเริ่มที่ร้านเจ๊หนึ่งกันเลยนะครับ ร้านเขาก็หาไม่ยากนะอยู่เส้นหลักเลยนะครับ ก็วันนี้ที่พี่เห็นสะดุดตาเลยก็จะเป็น forpus นะครับ เดี๋ยวเราไปดู forpus กันก่อนเนาะสำหรับสีเขียวจะอยู่ที่ 1,600 บาท สีขาวอยู่ที่ 6,500 และสี blue อยู่ที่ 1,800 ถึง 2,000 บาทนะครับ ก็มีอยู่หลายกรงเหมือนกันนะ ก็ถ้าเกิดใครไปวันเดียวกับพี่ก็ลองไปเลือกดูนะครับ ก็ มีหลายตัวเลยแล้วก็มีหลายสีนะครับ ส่วนมากจะเป็นสี blue อย่างนี้สีเขียวก็ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ forpus มีหลายตัวมากเลยประมาณ 10 กว่าตัวได้นะครับ อันนี้เป็นสี Fallow Blue Turquoise นะครับ 9,500 บาทนะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะ แล้วก็ตรงด้านนี้จะเป็นพวกลูกป้อน baby baby นะครับ อันนี้ก็จะเป็น cockatiel 1,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นไซส์แบบขนแบบนี้เลยนะครับ แบบ หนังๆอยู่เลยนะครับ ต่อมาเป็นลูกป้อน African Grey นะครับ 14,500 บาทนะครับ ก็พี่เห็นมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ cockatiel 1,500 บาททุกสีเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ringneck นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองจะอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ส่วนสีนี้พี่ลืมถามราคาต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น forpus อีกกรงหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น blue turquoise หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีราคา 1,800 บาทถึง 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับเป็น African Grey อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะติด pied แดงเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ African Grey ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ราคาพื้นเลยคือ 14,500 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น green cheek นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ก็ส่วนมากจะมีแต่สีซีรีส์สี green นะครับ ก็สี blue มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ นี่ ก็จะมีประมาณนี้วันนี้ลูกป้อนไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ มีน้อยเหมือนกันนะ วันนี้ที่พี่ไป อันนี้จะเป็นแก้วโม่งนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวผู้นะ แล้วก็ตัวข้างบนน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่เป็นแก้วโม่งอินเดีย ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ หน้าตาเขาดูแบบสวยสง่ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าดูท่าทางน่าจะดุเอาเรื่องเหมือนกันนะ มาต่อนะครับ เรามาต่อที่อันนี้ดีกว่าเป็น zebra finch นะครับ ตัวละ 200 บาทนะครับ ก็มีหลายสีนะ มีเทาๆบ้างน้ำตาลบ้างก็ใครชอบก็เสียงเบานกเสียงเบาๆก็ลองมาเลือกดูกันได้นะครับ หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะ ปากสีส้มๆนะครับ ต่อมามาต่อที่หงส์หยกนะครับ หงส์หยกมีค่อนข้างหลายกรงเลยนะครับ ตัวละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ ที่พี่เห็นก็จะมีแบบสีฟ้าๆสีเขียวๆอะไรประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นกระจอกชวานะครับ เป็นกรงนี้ก็จะเป็นสีดำๆนะครับ ก็กระจอกชวาเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าราคาขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวละ 800 บาทนะครับ จากปกติที่พี่เคยเห็นประมาณ 400 นะ วันนี้ 800 บาทนะครับ สีขาวก็มีแล้วก็มีสีด่างๆแบบนั้นด้วย สีโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องสีของกระจอกชวาเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่นะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหงส์หยกอีกเหมือนกันนะครับ หงส์หยกมีหลายกรงมาก สีขาว สีฟ้า สีม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะมีเลิฟเบิร์ดอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อันนี้เป็น ringneck ตัวเนี้ยพี่ลืมถามราคามานะครับ ก็พอดีเจ๊หนึ่งเขายุ่งๆอยู่นะครับ พี่ไปช่วงเช้าอะไรเงี้ย พี่ก็เกรงใจไม่ค่อยจะกล้าถามอะไรเยอะนะครับ ก็พี่ก็เก็บรวมๆมาแล้วกันเนาะ ให้แบบ เป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าอะไรราคาเท่าไหร่กันบ้างอะไรเงี้ย ก็ที่เหลือก็สามารถไปต่อรองหน้าร้านกันได้นะครับ ก็ไปสอบถามกันได้นะครับ อยากได้นกอะไรก็ไปสอบถามเจ๊หนึ่งได้นะครับ เจ๊หนึ่งเขาก็รับซื้อนกด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากร้านเจ๊หนึ่งไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ